สวัสดีครับ พบกับพวกเรา ZzTech Review และวันนี้พบกับ Mi Bluetooth Speaker นะฮะ ข้างในจะเป็นไง ไปดูกัน และนี่คือภายในของเจ้า Mi Portable Bluetooth Speaker นะครับ ข้างในก็คืออุปกรณ์ไม่เยอะก็จะมีคู่มือที่พวกเราอ่านกันเป็นประจำนะฮะ มีสายชาร์จเป็นหัว USB Type C นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ยาวมากไว้แบบเสียบกับพวกอะแดปเตอร์ที่คุณมีได้เลย ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี่ก็คือสวยสดงดงาม ตัวเล็กมากนะครับ อุปกรณ์มีเพียงเท่านี้นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าเจ๋งมากนะ เพราะว่าอันนี้เหมาะกับการพกพาสุดๆ ใครที่ชอบพกลำโพงไปเที่ยวที่ต่างๆ บอกเลยว่าตัวนี้ห้ามพลาดนะครับผม ตัวนี้มี hook ไว้สำหรับเกี่ยวคล้องสายคล้องกับพวก hook ต่างๆ อะไรอย่างนี้ ติดไว้กับกระเป๋าได้นะตัววัสดุนะครับจะออกเป็นพลาสติกกึ่งยางนะ ข้างนอกเขาจะเคลือบไว้ด้วยแบบเป็นความเป็นยางๆนิดนึง ก็ช่วยกันกระแทกได้ระดับหนึ่ง แล้วก็พวกกันริ้วรอย เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ อันนี้เหมาะสำหรับพกพานะครับ แล้วส่วนข้างบนเขาจะหุ้มตัวกริลลำโพงด้วยวัสดุเป็นผ้านะ ก็คือช่วยทำให้เสียงอะนุ่มขึ้นด้วยจากส่วนนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มมีไม่เยอะ ตัวนี้มีปุ่มเปิดเครื่องตัวเดียว เน้นการสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนเป็นหลักนะครับผม ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ มีเพียงช่องเดียวเท่านั้น นั่นคือเป็น USB Type C นะครับ อันนี้จะไม่มีช่อง AUX 3.5 นะครับ แล้วบอกเลยว่าแนวเสียงนะครับ ตัวนี้ดีมากนะฮะ ถ้าใครชอบเน้นเสียงกลาง เน้นเสียงร้องนะครับ เสียงแหลมที่ใสๆ เสียงกีตาร์อะไรอย่างนี้ จะต้องชอบตัวนี้นะครับ ต่อไปนะฮะ มาดูข้อดีกันดีกว่า ข้อดีหลักๆเลยตัวนี้นะฮะ จุดเด่นเลยนะครับ เขาสามารถกันน้ำได้ที่ IP60 กันน้ำกันฝุ่นเลย ก็คือฝุ่นก็ไม่เข้า น้ำก็ไม่เข้านะครับ นี่พกพาได้ดีมากๆ คุณเอาไปฟังเพลงแบบแถวๆข้างสระว่ายน้ำไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ได้ น้ำไม่เข้าฝุ่นไม่เข้านะครับ แล้วตัวนี้สามารถทำเป็นสเตอริโอได้ไอตัวนี้เขาจะเป็นตัวเดี่ยวนะ อันนี้จะเป็นลำโพงแบบ mono ถ้าคุณซื้อ 2 อัน คุณสามารถเชื่อมต่อพร้อมกันทั้ง 2 อัน เพื่อเป็นลำโพงแบบสเตอริโอเสียงออกซ้ายขวาได้ตัวนี้น้ำหนักเบามากเพียง 190 กรัมนะครับ ก็คือพกพาสะดวกนะฮะหิ้วๆอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับส่วนต่อไปนะครับ พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันดีกว่าสำหรับลำโพงพกพาเนาะเรื่องสำคัญเลยแบตเตอรี่ ตัวนี้ถ้าชาร์จเต็มนะครับ อยู่ได้ 10 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับเฮ้ยยาวเหมือนกันนะ เราคงไม่มีใครนั่งฟังแบบเพลงประมาณ 10 ชั่วโมงกันหรอกต่อเนื่องนะแจ๋วจริงตัวนี้นะครับ หลักๆฟีเจอร์ก็จะมีเท่านี้นะฮะ ตัวนี้ลืมบอกอีกอย่างเป็นบลูทูธ 5.0 ด้วยนะ ใช้พลังงานต่ำมากนะครับ ทั้งฝั่งผู้ส่งและผู้รับแบตหมดช้าแน่นอนนะครับจุดสังเกตของเขาคือตัวนี้ด้วยความที่เสียงเขาหนักไปทางเสียงกลางและแหลมนะครับ ตัวนี้เบสอาจจะอ่อนไปนิดถ้าใครเป็นพวกสาย EDM หรือเอาไปฟังพวกเมทัลอะไรอย่างนี้ อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่ถามว่าฟังได้ไหมฟังได้มันไม่ได้ถึงกับเป็นวิญญาณเบสนะ แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่แต่เสียงกลางกับเสียงแหลมตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างอย่างที่บอกว่าตัวนี้ไม่มีช่อง AUX นะครับ ถ้าเกิดจังหวะนั้นไม่สามารถใช้บลูทูธได้อะไรอย่างนี้ก็จะใช้งานตัวนี้ไม่ได้ แล้วก็มีจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ Codex Bluetooth ของเขาจะเป็นแค่ SBC เท่านั้นจะไม่ใช่ AAC นะครับไม่สามารถใช้ AAC ขึ้นไปได้นะฮะ
อธิบายหน่อยในส่วนตรงนี้
ส่วนถ้าใครสงสัยว่า AAC คืออะไร SBC คืออะไร อันนี้จะเป็นเรียกได้ว่าเขาเรียกว่า codec ในการส่งสัญญาณของบลูทูธนะครับ ความละเอียดของสัญญาณที่มานะฮะ ตั้งแต่ SBC อะไรอย่างเงี้ย มันจะมากขึ้น เราจะมีตั้งแต่ SBC AAC aptX aptX HD แล้วก็มี LDAC อะไรอย่างนี้ ความละเอียดในการส่งสัญญาณก็มากขึ้นตามกันไป แต่ถามว่า SBC ใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ เพราะว่าถ้าใครฟังพวกไฟล์ MP3 หรือฟังผ่าน YouTube Spotify มันส่งสัญญาณได้เต็มแน่นอนนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าคล้ายๆความถี่
ใช่ มันเป็นความละเอียดมากกว่า ถามว่าถ้าใครฟังพวก Spotify หรือว่า YouTube อะไรอย่างเงี้ยที่ความละเอียดมันประมาณไฟล์ MP3 ตัวเนี้ยเพียงพอเหลือๆ ต่อไปเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลยครับผม ไป
อย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมช่วยทำให้ฉันฝันดีถ้าหากคิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน Are soothed beneath the artist's loving hand. Now I understand.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า Xiaomi Mi Portable Bluetooth Speaker ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นลำโพงบลูทูธตัวเริ่มต้นที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยกับราคาเพียง 699 บาทของเขาเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะมีอะไรมารีวิว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย